ผมยังไงบอกคุณมีพร้อมอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็เลยถามได้ว่าจะมีผลได้ยังไงเขาบอกว่าดูเรื่องคุณสุตราโชคดีนะจ๊ะ
เออ
จำคุณสุตราคุณสุตราได้ไหม
ครับแหมลืมไปตั้งนาน
แจ๋วแหววเลยโอ้โหยิ้มแฉะครับครับ นานแล้ว
ที่เป็นนางกุตุตละเออ
คุณสุตราเนี่ยเป็นหญิงหลังค่อมด้วย
อ้าว รูปร่างมัน
สวยสวยดีไหม นี่
โอ้โหสองเนี้ย
แล้วก็เป็นนักเทศดีเทศเก่งด้วย
โอ้เป็นทางกระตุกเลยนะ
นะ แล้วก็เป็นคนรับใช้เขาด้วย
เออ
แล้วอานิสงส์สูง
กราบกราบ
แต่ว่าที่เป็นนักเทศเก่งเพราะอานิสงส์ส่วนหนึ่ง ในสมัยหนึ่งเธอเป็น คนรับใช้เรียกอะไรระวัง
อ๋อ
พระราชา วันหนึ่งเธอออกไปข้างนอกจะไปจ่ายของรวยๆนะจ๊ะ
กราบกราบ
เห็นพระปัจเจกพระเจ้าองค์หนึ่งที่พระราชาเคารพถวายทานอยู่เสมอนะ
อ๋อ
ไปบิณฑบาตไม่ทราบว่าใครใส่ข้าวต้มร้อนๆในบาตร
โอ้โห
รวยๆเลย ให้กับมือซ้ายถือบ้างมือขวาถือบ้างไปไปมาร้อนเลยไหม
กราบ
คุณสุตราไปเห็นเข้า ก็เลยถอดกำไลมือสองข้าง
อ๋อ
น้อมเข้าไปถวายตั้งใจที่ว่าจะได้ใช้กำไลมือรองบาตรเนี่ยมามังบนจะโยมโชคดีมีสุขนะจ๊ะ
จะได้กันความร้อนกันเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
กันความร้อน พอถวายกำไลมือแล้วพระเจ้าพระเจ้ารับแล้วเธอก็ เปล่งวาจาพนความตั้งความปรารถนา ว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วขอฉันเห็นธรรมนั้นไม่เถิดเจ้าค่ะ
โอ้โห
พระเจ้าพระเจ้าไหว้พรในเอวังโหตุ เราก็จะปรารถนาสิ่งใดเขาได้สิ่งนั้นทั้งความปรารถนานะ
อ๋อ
เอาชัดนะ
กราบกราบ
ให้ดีสุดเลย อยากชาติมันมาเกิดชาติหลังเธอเป็นคนที่มีปัญญาที่สุดในวังนั้น
เออ
ฟังเทศจากพระเจ้าแล้วมาเทศต่อเลยทุกคนพอฟังเทศแล้วจะเป็นพระโสดาบัน
กราบ
มาเทศต่อมีพระนางสามาวีเป็นหัวหน้า ทุกคนฟังแล้วเป็นพระโสดาบันหมด
โอ้โห
มีลีลาเทศคล้ายคลึงพระพุทธเจ้า ท่านบอกอานิสงส์ที่ถวาย
ทำลายมือเลย
กำไลมือแต่ก็สำคัญก็คือข้อคำอธิษฐาน
กราบกราบกราบ
ตอนนี้ก็เหมือนกันเสียงพระผนังบอกว่าให้เขาอธิษฐานอย่างสุตราสิ
โอ้
ว่าคุณบรรลุอะไรบ้างมาแล้วให้เขาบรรลุด้วย
โอ้
ตั้งใจก็ตั้งใจทุกคนรับไปทุกอย่าง เปิดแทบสบายรับเสร็จ
โอ้ แล้วแบ่งให้ครบทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างในวันนี้เบาขึ้น
ไม่น่าเรายกตรงเลยหนักเลยเนี่ย
ใจหนักที่ยกทรงดีเลย
ต่อเที่ยวสี่กองเราเนี่ยมันอายอยู่ดู
จริงเอาไอใจ
หูดำตับไหมเลย
โอ้ยใจ
โอ้
นางกุตราก็เอาผ้ามาทำตะแหวงตะแหวงเฉียงใช่ไหม
จาก
ทำมันก็เจียเจ้าคน เอาผ้าบาทมาลูกเอาผ้าขันมาลูกทำมันบาทอย่างที่สุด
โอ้
ก็ทำหลังค่อมเดินไปบอกที่พระผู้เป็นเจ้าที่ราชาเราเคารพเป็นแบบนี้เอาหลังค่อมหลังโกงแบบนี้เดินแบบนี้ อานิสงส์ที่ล้อเลียนชาตินั้นโดยไม่ตั้งใจครับเกิดมาแค่หลังค่อม
ดูก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
ใช่ไม่แกล้งใจแกล้งทำให้ดูพูดเฉยๆไม่พอทำท่าให้ดูไม่ได้
โอ้ ประกอบเขาเรียกภาพประกอบภาพประกอบ
อันนี้พวกเราอย่างนั้นมันก็ได้ แต่เอาท่ามหาเศรษฐี
ขอ
ใครเป็นมหาเศรษฐีต้องวางท่ามหาเศรษฐีดูเขาทำนี้เขาจ่ายตังค์แบบนี้โอ้
อ๋อ
ชาติหน้าเป็นมหาเศรษฐีใช่ไหม ใครจะจ่ายใครจะเป็นมหาเศรษฐีกับหลวงพ่อก็ได้นะ
ครับ
วางท่าจ่ายตังค์เดินตึงตังตึงตัง พอตังค์
แล้วก็กรรมที่กุศลาต้องเป็นคนรับใช้เขา จะต้องรวยๆเลย
โอ้มีกรรมหลายตอนนะ
กรรมไหนก่อนท่านบอกว่า
ครับครับ ครับครับ
มีสมัยหนึ่งพระ กุตราเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐี
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
โอ้ตัวเป็นใหญ่เป็นโตกันนี่นะ
ไม่ใจตัวไม่โตแต่ตำแหน่งใหญ่ เป็นลูกสาวมหาเศรษฐีแล้วได้มีเพื่อนคนเวลานั้นเป็นสมัยพระพุทธเจ้า
ครับครับ
เพื่อนสาวคนหนึ่งบวชในสำนักพระพุทธเจ้าและเป็นพระอรหันต์
โอ้
จะเป็นนางภิกษุณีนะ หลังจากนั้นมาวันหนึ่งนางพระอรหันต์องค์นั้นก็ไปเยี่ยมเพื่อนซึ่งเป็นลูกมหาเศรษฐี
อ๋อ
พอดีคุณจุตรากำลังจะแต่งตัวพอดี กระเช้าผ้าวางห่างเขาหน่อยนึงใช่ไหม
ครับครับ
แล้ว นางภิกษุณีท่านก็ไปนั่งระหว่างกลาง
อ๋อ
ขั้นเครื่องกระเช้าเครื่องแต่งตัว โชคดีนะเจ้ารวยๆนะ
อ๋อ
คุณจุตราต้องการของใช้ก็ยกมือไหว้ขออภัยแล้วนะแต่ขอประทานอภัยท่านแม่เจ้า
โอ้
ได้โปรดหยิบกระเช้าเครื่องแต่งตัวของฉันนั่นเถิด
โอ้โห
นางภิกษุณีเธอก็คิด ว่าเพื่อนของเราได้ใช้ พระและพระอรหันต์ด้วย
โอ้โห
ถ้าเราไม่หยิบให้เธอเธอมีความโกรธก็จะลงนรก
ครับ
ถ้าหยิบให้เธอเธอต้องเกิดเป็นทาสเขา500 ชาติ
โอ้โห
ท่านก็เลยพิจารณาว่าการเป็นทาสดีกว่าลงนรกจึงหยิบให้ไง
อ๋อ
เพราะอานิสงส์ที่ใช้นางสุนีนี่แหละ นิดเดียวนะ เกิดเป็นต้องมาเกิดเป็นทาสเขาแต่เป็นทาสพระราชาก็มีเกียรตินะ
ครับครับ
สาวชาววังใช่ไหม
อ๋อ500 ชาติแล้วก็
ไม่ถึงนะ
เอาไม่ถึง
ปริพานก่อน
อ๋อปฏิภาณก่อน
ถ้าตามกฎต้อง500 ชาติ แต่หน้าสายบารมีเรื่องอื่นเขามีช่วย
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเกิดมามีปัญญามากฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าจบเดียวก็เป็นพระโสดาบัน
โอ้โห
โชคดีที่สุด ความจริงพระเจ้ามีบารมีมากสามารถเทศให้หัวขโมยมีเป็นพระโสดาบันได้
เอาถึงขนาดนั้นเลยเหรอพ่อไม่
ทำไม ก็คุณชราที่ขโมยเก่งที่สุด
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวเป็นคนดีเดี๋ยวเป็นคนเสียไงประวัติ
ดี
อ๋อ
ข้าขโมยไม่เก่งก็เสีย นี่ขโมยไม่มีเสียมีแต่ได้อย่างเดียว
อ๋อขโมยได้นะเขาเรียกขโมยดี
ทำไม
ครับครับ
ไปยังเรื่องราวไปอย่างนี้
ครับเป็นยังไงหลวงพ่อ
คือพระเจ้าอุเทนน่ะให้รางวัลให้เงินแก่นางพระนางสามาวดี วันละ8 ตำลึงใช่ไหม
อ๋อก็ครับ
ตำลึง4 บาทก็หาวนะใส่หาวนะนะ แล้วก็ให้ซื้อดอกไม้ประจำทุกวัน สำหรับเป็นเครื่องประดับจะตกแต่งแล้วก็ช่างให้เป็นราคาถ้าเป็นงบไปเลยวันละ8 ตำลึง
อ๋อ
แต่ก็ตอนนี้ผู้หญิงคนอื่นนะรูปร่างหน้าตาดีก็ไม่เหมาะในการออกจากวัง
ครับ
พุทธราผู้หญิงหลังค่อมเขาคิดว่าออกจากวังเขาไม่มีภัย
อ๋อ
แล้วให้ไปซื้อกับเจ้าของสวนดอกไม้รวยๆเลยจ้ะ เธอก็ไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจขโมยแต่แบ่งเอาไว้เฉยๆ4 ตำลึง
อ๋อ
นะ
ไอ้อย่างนี้
ไม่ได้ขโมยแบ่งไว้
โอ้เข้าใจหลบไป
4 ตำลึง
อ๋อ
แล้วก็ไปซื้อดอกไม้สัก4 ตำลึง
อ๋ออย่างนี้ก็เรียกครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
สองหารเลย
อ๋อสองงานเลย
ค่าเดินไป2 ตำลึงเดินมา2 ตำลึง
อ๋ อ
ค่าดอกไม้4 ตำลึง
ครับครับ
จะวางมาจะโยมวางมันผ้าจะโยมจ้ะ ไปวันหลังสุดท้ายสุด ในมาลาการบอกว่าวันนี้พระพุทธเจ้ามาสงเคราะห์ที่บ้านพระอรหันต์นะ
ครับ ครับ
ก่อนที่รับดอกไม้ดอกไม้มีพร้อมแล้วเธอฟังเทศน์เพื่อจัดอาหารถวายพระ จะได้บุญมาก แล้วก็เธอจะฟังเทศน์ด้วยกันเพียง ตาเห็นไหมนะ ลอยตามลอยสูงเกินไป ไอ้เจ้าตกจริง เธอก็อยู่ช่วยจัดอาหารเลี้ยงพระนะ
อ๋อ
พอเสร็จแล้วพระเจ้าก็ทรงเทศน์ พระเจ้าคุณจะรู้ใจกุศลา
ครับครับ
เทศเรื่องศีลห้า แต่สัญญาสาม
อ๋อ โอ้
สกายทิฏฐิใช้ปัญญาเบื้องต่ำให้มีความรู้สึกว่าชีวิตที่ต้องตายโชคดีมีสุขเลยรวยๆจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ยังมีความยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เช่นอริยสงฆ์นะ
ครับครับ
แล้วก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์ คุณจิตราตั้งใจฟังตั้งใจปฏิบัติตามพอฟังเทศจบก็เป็นพระโสดาบัน
โอ้โหบรรลุฉับพลันทันใดเลยนะ
ฮะ ทันทีทันใดนะหัวขโมยเห็นไหม
ครับครับ โอ้โห
ขโมยดี
ถ้าขโมยทีนะ
วันนั้นเลยซื้อหมด8 ตำลึง ขาดทุน วันนี้ไม่ได้แล้วมิตรไม่ได้แล้วต้องซื้อหมด8 ตำลึงเต็มใจซื้อนะ
เอ๊ะทำไมไม่เอาสี่ตำลึงน้อง
อ้าวเป็นพระโสดาบันไม่ได้ศีลขาดสิ
โอ้อย่างนี้ก็ขาดทุนเลย
อะไรรู้เลยโยมทีนี้อาจจะวาง ก็ เอาดอกไม้มาให้นางพระนางสามาวดี
ครับ
พระนางสาวดีถามว่าวันนี้พระราชาเพิ่มค่าดอกไม้ยังไงมันมากไปเท่าตัว
อ๋อ
คุณจุราบอกเปล่าเจ้าค่ะ ซื้อมาเต็มแบก8 ตำลึง
อ๋อ
ก็ท่านก็ถามวันอื่นละวันอื่นฉันหม่อมฉันซื้อ4 ตำลึงเจ้าค่ะเก็บไป4 ตำลึง
อ๋อรับสารภาพเลย
พระนางสามาวดีก็วันนี้เทศจะซื้อต่อไปซื้อแค่4 ตำลึงก็พอมันพอใช้อยู่แล้วใช่ไหมไม่จำเป็นต้องแปด
ครับ
เธอบอกว่าไม่ได้พระพุทธเจ้าเทศเรามันบาป <laughs> ก็ไปเอาไม่มีบาปกันใช่ไหม
อ๋อ
นางสามาวดีอาศัยที่คือหญิงทั้ง500 คนเนี่ยอาศัยที่เป็นบารมีเป็นปรมัตถบารมี
โอ้
ฟังคำว่าพระพุทธเจ้าบ้างอรหันต์บ้างเกิดเลื่อมใส
ครับครับ
อยากจะถามว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศยังไง ขอให้เทศให้ฟัง
อ๋อ
พุทธตราเทรักษาระเบียบ นะ
ระเบียบเป็นยังไงคุณพ่อครับ
การจะเทศหนึ่งต้องสงน้ำก่อน
โอ้โห
พระนางสามาวดีก็เอาน้ำหอมที่6 หม้อมาอาบ แต่งตัวเสื้อผ้าใหม่จัดอาสนะให้สูงโชคดีนะจ๊ะ
อ๋อ
พอเสร็จเรียบร้อยเธอก็เทศลีลาเดียวพุทธเจ้าคล้ายคลึงกัน
โอ้โห
เพราะมาก
ครับ
พอเทศจบหญิง500เป็นพระโสดาบันทันที นะโจทย์
โอ้โห
ในที่สุดทั้งหมดก็ตั้งนางพุทธราเป็นอาจารย์
โอ้โห
สบายไปเลยไหม
ครับครับ
เทวว่าพระเจ้าทรงเทศอัศจรรย์เทศหัวขโมย โชคสุดเลย
ขโมยได้ดีนะ
ให้ขโมยพระโสดาบันและเป็นอาจารย์ใหญ่ซะด้วยโชคดีมีสุขนะจ๊ะเลย
โอ้โห ได้ลูกศิษย์ต้อง500นะ
ใช่ใช่
เออ
นี่ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่เก่งเทศเพราะอานิสงส์ ที่ว่าธรรมใดที่พระพุทธเจ้าเห็นแล้วขอฉันเห็นธรรมนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ครับแหม่
เห็นไหมอธิษฐานนี่สำคัญมาก
เอาที่ โอ้
ตอนนี้ฉันก็เลยบอกให้ฝันอธิษฐานตามนั้นนะ
อ๋อ
บอกทั้งธรรมใดทั้งโลกใดที่พระเจ้ามีแล้ว
ทั้งงามทั้งโลกเลย
ไม่ใช่โลกโรคโรค
อ๋อ
ธรรมใดโรคใดที่พระเจ้ามีแล้ว ขออย่าเห็นธรรมนั้นสุด
อ๋อ
โลกอย่าไปเลยพ่อใช้คนเดียวก็พอนะเอาแต่ธรรมะนะ
ว่านะ อ๋อ ตอนนี้ดีเก็บไว้เงี้ยดีนะ
ใช่ใช่ ไอ้โลกในฉันหวงนะ
โอ้ อ๋อปกติไม่ค่อยแผ่
เป็นสมบัติที่รักมากที่สุด
โอ้
ถึงแม้ใครจะให้เท่าไรก็ตามไม่ยอมแบ่งให้
ครับโอ้
ไม่ได้คนนี้บารมีมันต่ำ
ครับอ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
จะเสวยทุกข์เหมือนฉันไม่ได้ ถ้าจะสุขเหมือนฉันฉันไม่ว่าทุกข์เหมือนฉันฉันไม่ชอบ
อ๋อ
ในฝันก็ปลอดภัย
อ๋อรอดทางรอดไปได้นะ
ไอ้ฝันมันนำทางวันนี้4,000-5,000 กว่า 5,000 กว่าเลย
อ๋อ
โชคดีมีสุขเอ้ยจะสุขจะสุขนะจ๊ะรวยๆนะ ฉันก็คุยค่าเวลามา
ครับ
กินเวลาไปครึ่งชั่วโมง โอ้โชคดีมีสุขสุขเอ้ย
น่าชื่นใจ
นะหนูเอ้ยวางผ้าชาร้อย
ครับครับ
ก็มีเป่ายันกเพชรปีหนึ่ง เดินลงไปเห็นชุด500พระเจ้าถาม ว่าสังฆทานมีแค่ราคา500เลย
โอ้
ถ้าบอกราคาเงิน500มันน้อยสำหรับคนที่มีเงินมาก
ครับครับ
ว่าให้จัดชุดละร้อยชุดละร้อยนี่เงินน้อยๆคนที่20 บาทได้5 คน
อ๋อ
ใช้คนละ10 บาทก็10 คนตามเขาเลย มันต้องทำบุญลูกตามวัน เอารวยๆนะจ๊ะ
ตายหาแล้ว
แต่ทำความสะอาดไม่ถูกพอก็ทำใหม่ก็ทำใหม่
ครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วลูกอยากจะถามหลวงพ่อว่าจำเป็นจะต้องให้พระมาสวดอะไรสวดถอนสวดอะไรอีกหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าไม่ไว้ใจก็แล้ว
เดี๋ยวจะถอนเยี่ยวหรือไง ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เอาไม่เป็นไรนะ
ถอนอะไรแล้ว
ครับ
ถ้าสวดถอนก็ไม่ขึ้น คือไม่มีอะไรจะต้องถอนนี่
หมายเรื่องสารเราก็
หมาไม่รู้เรื่องเลยแล้ว หมาไม่มีเจตนาแกล้งเทวดาใช่ไหม เทวดาที่เรารู้เรื่อง
ครับ
เอาเทวดาที่จะโกรธหมาก็คงขาก็เปลี่ยนไปแล้ว ใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้แปลว่าท่านไม่ถือไม่เป็นไรไม่ต้องมาจำเป็นต้องสวดนะ
ครับครับครับ
ถ้าเอาสวดก็พระไปสวดสมัยยืนขาเดียวเป็นคนไหวเลย
โอ้โห ตั้งศาลก็ศาลที่ขาเดียวเลยครับ
เปล่าแกล้งว่า
ครับแต่ความจริงเรื่องหมาเยี่ยวนี่ต้อง เป็นหมาว่าถ้าคุณก็จะชั่วหน่อยนะ
ใช่
เยี่ยวซอสเยี่ยวถูกรางวัลได้ตั้งแสนกว่า ผมจะตามหาไม่เจออะไรตัวนั้นนะ
ทำไมทำไม
ครับไอ้คนนั้นเขาเยี่ยวก็ได้ถูกกลับมาถูกหวยได้แสนกว่า
ทำไม
ผมอยากจะเอาหัวมันเยี่ยวหน่อย หลายสิบปี
แต่อย่าลืมว่าเราเยี่ยมเขาขอนะหัวสูงไป
กว่าจะได้ทุนคืนทุกปีนะ โอ้โห ที่ขนาดลงตัวหัวหมาเยี่ยว ลูกพ่อเจ้าขา ขณะที่ลูกนั่งสมาธิเพ่งพระพุทธรูปอยู่ ในห้องพระที่บ้านนั้น ลูกเห็นด้วยตาเนื้อมีตาเนื้อตานอกตาในนะ ด้วยตาเนื้อว่ามีแสงสว่างกลมใสเล็กปรากฏอยู่ที่คอพระพุทธรูปแล้วจากนั้นกลมใสก็ย้ายไปที่จมูกที่พระคิ้วที่พระหน้าผาก
ไม่ได้ชื่อพระนะ ใช่ได้
เรียกอะไรราชาศัพท์คนราชาไทยเลยนะ
เอาไม่เป็นไรใช้ได้
ย้ายไปย้ายมาเรื่อยๆผลสุดท้ายก็ ลงเข้าไปในรูจมูกรูปากแล้วก็หายเข้าไปทันที ที่ลูกสงสัยก็คือว่าจะเป็นพระแสงบรมสารีริกธาตุหรือเปล่าเจ้าคะแล้วลูกควรจะทำบุญต้อนรับกับแสงนี้อย่างไรต่อไปเจ้าคะ
แต่นี้คิดว่าเป็นอำนาจพุทธานุภาพนะเป็นพระบรมสารีริกธาตุคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับ
ที่ทำบุญก็ไม่มีอะไรที่หาเราไม่จะไม่มีเจ้าภาพ
โอ้โห เจาะหนาตัวนี้
ทำไม
ราคาเป็นเลยตัวไหล
เอาที่ค่ากระจกอย่างเดียวก็แล้วกัน
อ๋อ
แค่8 ล้านเท่านั้นแหละ
เขาตกอย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้แพงเลยนะ
นิดเดียว
แพง
เนี่ยตังค์คนที่นั่งเนี่ย
ไม่
แพงอะไรคนนี้ก็ทำได้ ทั้งหลังนะคนที่นั่งเนี่ยทำเจ้าของนั่งเป็นแถวๆใช่ไหมตอนนี้จนที่ไหนไม่จน ค่าหินอ่อนค่าอ่อนก็ได้
เท่าไหร่ก็พอ
อ่อนก็3 ล้านเศษ
ไม่อ่อนนะครับ
แต่งั้นไปเช่าก็ได้
เท่าไหร่ก็พอ
7 ล้านกว่า
แล้วแต่ละอย่างราคาจะสูงก็เลย
ก็ตัวนิดหน่อย7 ไป 9เลยเนี่ย
อ๋อ
จริงแง่แง่
ขนาดกินยังไม่เสร็จนะ ก็ไม่มีบารมีแก่กล้าไปอย่างนี้เลย ตกลงว่าถ้าจะทำบุญต้อนรับที่นี้ก็ได้หรือว่า ถ้าไม่มีโอกาสก็ถวายสังฆทานอะไรเล็กๆน้อย
ทำบุญต้อนรับเลย
ๆครับแล้วไม่เคยกลับ
เอานี้ไม่ต้องลงทุนมากก็ได้
เอาแต่ประหยัดประหยัด
เจริญกรรมฐานพุทธานุสติภาวนาพุทโธหน้าพระนั่นแหละ เพราะว่าทำทุกวันดีกว่าวันละ2 นาทีก็ได้
ครับครับครับ
หรือไม่งั้นท่านนั่งไม่ไหวก็นอนนอนนึกถึงภาพพระภาวนาพุทโธทั้งหมดก็จะตั้งใจจริงนะ
ครับครับ
ถ้านี่เป็นการทำบุญรับที่ดีที่สุด
อ๋อ
ไม่ต้องลงทุนมาก
ครับ
หรือว่าถ้าจะเหมาะจริงๆให้มึงแน่ใจคนนี้สังฆทานถวายองค์ 2,000
โอ้เพื่อความแน่ใจนะฮะ
ใช่ไม่งั้นไม่มั่นใจคนไทยแต่ถ้าไม่เสียตังค์น้อยก็ไม่พอใจนะ
โอ้
ถ้าไม่เสียเลยยิ่งไม่แน่ใจใหญ่
ครับ
ต้องมีราคา
ก็ได้สมศักดิ์ศรีนะ
ใจเสียสี
ครับมีหน้าเราบางทีไปดูพระก็ไม่เรียกร้องพอไปดูพวกฆราวาสอะไรสะดอกเพราะ 5,000 6,000 หมกแหม่กลับมาปิ้งเลย
ให้อย่างนี้สิ ดูลายมือก่อน ขอดูก่อนราคาแพงหรือถูกอยู่ที่ลายมือ ใช่ไหม
ครับครับ
ตอนที่อยู่วัดวงเสียเข้า เพื่อนเพื่อนยื่นมือเข้าไปองค์นี้บาทองค์นี้6 สลึงเวลาแบงค์ชาติมันยังสูงนะไปเสียสองทาง5
โอ้ครับ
สตางค์
ครับ
ฉันส่งมาไปเขาบอกองค์นี้5 สตางค์
โอ้โห
ราคา5 ตังค์ฉันนะออกเปล่าเลยครับ แล้วก็ฉันก็เลยบอก5 สตางค์ก็ไม่ยอมเสีย ถ้าฉันดูฉันเป็นฉันไม่ต้องไปจ้างแก แล้วก็พยากรณ์นะเพราะพวกไปห้ากระตังในสอบตกไปเรียนปีนั้นน่ะจะสอบเรียนสี่ใช่ไหม
ครับ
ตอนท่านน่ะสอบตกแน่บอกถ้าตกทำไมจะเสียตังค์ไม่ดู ไอ้พวกนั้นเขาพยากรณ์ได้หมดตกเรียกราศีแล้วได้
โอ้ก็แม่นกันเลยนะ
ได้จริง
โอ้
โอ้ จริงไอ้หมอดูมันโกหก
ครับโอ้เที่ยวไม่ได้นะ
ดูราคาที่มือดูยังไงก็ได้ ว่าราคาสูงพวกเรายิ้มมาโชคดีนะที่ไหนได้
อ๋อ อ๋อ
รายโชคอยู่ที่หมอ
ครับครับอ๋อหลวงพ่อเคยรู้เทคนิคอย่างนี้มาก่อนนะ
ใช่เคยเห็นมาก่อน
ครับ เอาละครับก็เหลือเวลาอีก2 นาที ทีนี้ก็กราบเรียนท่านที่เคารพนิดนึงว่า สำหรับปีหน้า คาบลูกคาบดอกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าหลวงพ่อจะมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคือศุกร์ที่30ธันวาเสาร์ที่31แล้วก็ต่อปีหน้าอาทิตย์ที่1จันทร์ที่2ทุกปีที่ผ่านมาหลวงพ่อไม่เคยมาตรงกับใหม่เลยเอ๊ะปีนี้เป็นไงทีนี้
อยากได้ตังค์
ขอตอบอย่างน่า เชื่อ โอ้
ก็วันเวลาก็พอดีถามได้
โอ้
แต่ว่าพระเอิญมันคล่อมท่านมาทีเดียว2 ปีไง
ครับโอ้
ไอ้นี่พระพิเศษทำไมนั้นก็มีอะไรผิดปกติ
ครับ เอาตกลงว่า30 31ก็ทำบุญแบบอะไรส่งท้ายปีเก่า
เอาปีเก่าเขาที่หนึ่งแล้วปีใหม่
โอ
เราก็ได้2
้
ปี
ครับ แต่ว่าได้กลับมาเที่ยวได้บุญ2 ปีเลยนะ
ใจ
อ๋อครับครับ
แต่ก็มาเที่ยวเดียวถึงมา2 ปี
ครับแล้วไอ้วันที่1 มกราปีใหม่นี่มีอะไรงานพิเศษ
มี
อะไรหลวงพ่อครับ
รับตังค์
โอ้โห กิจกรรมอะไรที่พิเศษที่มีมันก็ทำ
ที่ไหนที่นี่เลย
ที่นี่ไหวที่นี่ไหว
เรื่องของเจ้าภาพแต่ละคนก็ทำบุญธรรมดากันดีกว่า
อ๋อ
เชิญถวายสังฆทานถวายทานพระสงฆ์คนที่ไม่มีเครื่องถวายสังฆทานเอาเงินมาบาท2 บาท9 บาท 10 บาทก็ตามให้ถือว่าเงินจำนวนนี้ถวายสังฆทาน
อ๋อ
เพราะทุกบาทเนี่ยฉันถือเป็นเงินสังฆทานหมดมันไม่ถือเป็นส่วนตัว
อ๋อ
ถ้าใครก็บอกให้เป็นส่วนตัวนะก็มีสงฆ์ชั้นหนึ่งไปบนลูกสะพานใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าฉันไม่ทำเป็นสังฆทานเขาได้ส่วนนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าฉันถือว่า ฉันต้องการให้ทุกคนบรรลุธรรมเร็วๆฉันขี้เกียจ
โอ้
เหยียบมาต้อนไปต้อนมา ด้านหน้าหลุดหลังต้นหลัง
เรื่องเลย
เจอถ้าลุกไม่สู้เลย
โอ้เอาไป
และโดยฉันเองก็แย่
โอ้
ตัวอันดับแรก หมอรักษาธรรมดา
ครับ
ต่อมามันหนักเข้าไม่สีเข้าเพื่อการรักษาแนะนำเรื่องยา
อ๋อ
พอมาไปสู้เข้ามาหนักเขาอีกยาเข้าแทน
โอ้
พอหนักมากย่าไม่ไหวแตงโกมาพัดข้าวแทน ที่ก็โกพัดไม่ไหวต้องสมเด็จปัจจุบันแทนมาหลายเดือนแหละ ปีกว่า
ครับ
ถ้าจะบอกยาได้ต้องมาต้องรอสมเด็จก่อน
จ้า
อย่างยาตัดไข้